อันนี้ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะ
อะไรนะคะ
เรากับนิกกี้ตอนนี้คือชัดเจนแล้วเนาะ
สถานะชัดเจน
สถานะตอนนี้คือปวดท้อง
เอาดีดี
ตอนนี้เหรอคะก็
อืม
เคยพูดไปแล้วคือหนูไม่ได้มาบอกว่าแบบเป็นรายการแต่ก็เป็น
อืม
ก็ชัดนะพี่นะก็ชัดพี่
เออให้ทุกอย่างมัน
ภาพก็ชัดค่ะใช่ค่ะ
ให้ภาพมันฟ้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้เรามีกิจกรรมกับนิกกี้บ่อยนะแบบไม่ว่าจะไปตีกอล์ฟเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
ตีกอล์ฟเออ
ตีกอล์ฟอ๋อใช่คือ
เออ
อืม
เหมือนพี่เขาเคยตีกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆอ่ะคุณพ่อหนูก็ชอบตีกอล์ฟอยู่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
หากิจกรรมได้ทำร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่หนูก็เลยรู้สึกว่าเออได้ออกกำลังกายด้วยอ่ะลุยยากมาก
ช่วง ช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะเหรอเธอหรือยังไง
คือเหมือนกับว่า ทำงานไปแล้วไปออกรอบตอนดึก
เออ
ก็เลยจะเจอกันตอนออกรอบเนี่ย
จ้ะ
ใช
เออเจอกัน่ทุกวันเหรอช่วงนี้
ไม่ทุกนะแต่ว่า ช่วงเนี้ยบ่อยเพราะว่าพอเป็นก๊วนกอล์ฟเขาก็คือเหมือนไปพอหนูทำงานเสร็จก็ค่อยตามบางทีมัน18หลุมอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไป9หลุมหลังอะไรเงี้ยก็มี
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ดูแลดีเป็นพิเศษไหมคะช่วงนี้เขา
เขาดูหรือหนูดูหรือไงคะ
ดูเธอ
เขาดู
เขาดู
ดูแลเป็นพิเศษ
เราจ้ะ
อ๋อ
ไหม
เออ
ปกติคือพี่นิกกี้เขาเป็นคนดูแลอยู่แล้วค่ะ
สม่ำเสมอเหรอ
คือเขาค่อนข้างแบบว่าเขาจะไม่มาหวานหรืออะไรเงี้ยแต่เขาจะเหมือนการกระทำเขาก็จะแบบว่า บางทีก็ซื้อของให้ซื้อของมาหาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็
อ๋อ
โอเคค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
<laughs> ถามแล้วก็เขินๆพ่อแม่ว่าไงเหรอคะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง สำหรับนิกกี้
ก็ตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงค่ะแต่ว่าหลังๆก็อย่างที่บอกคือพอเจอกันไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
อ่า
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เคยห้ามอะไรหนูอยู่แล้วหนูรู้สึกว่าก็ให้พวกเราได้ศึกษากันเองค่ะ
เออ
เขามีความห่วงไหมแบบอย่างก้อยเองก็เริ่มเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
นี่เรียก เออ
ใครนะคะ
นิกกี้ นิกกี้ห่วงเราบ้างไหม
ห่วงไหม
ความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ลองความเซ็กซี่เราไหมจ๊ะ
หนูเซ็กซี่เหรอคะพี่ <laughs> ตอนนี้
เออ
ไม่นะคะหนูว่าเขาก็ หนูว่าพี่เขาชิวๆแต่ถ้าสมมติว่ามีแบบเขาจะแซวมากกว่าแต่เขาจะไม่ได้จริงจังอะสมมติว่าเราลงชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะแซวแต่ไม่ได้แบบจริงจังใช่
ตัวก้อยเองสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวนิกกี้ได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่แบบเราสองคนสนิทกันมากขึ้นใช้สถานะนี้
เปลี่ยนแปลงเหรอ
อืม
หนูแค่รู้สึกว่า พอเราอยู่กันไปสักพักนึงอะค่ะมันก็ ชัดเจนขึ้นเองหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า เราให้เกียรติเขาแล้วเขาก็ให้เกียรติเราเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดการแบบว่ามานั่งดูว่าวันนี้เธอเปลี่ยนไปยังไงเธอรักฉันหรือเปล่าหนูว่ารู้สึกมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าทุกวันนะวันนี้มันก็มีความสุขดีแค่นั้นเอง
เออ เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเรา เยอะไหม
บริสุทธิ์ใจแปลว่าอะไรก่อน
<laughs>
บริสุทธิ์ใจยังไงอะหนูรู้สึกว่าพี่เขาชิลๆนะ
เออ
เขาก็ไม่ได้เหมือนกับแบบไม่ได้มานั่งวางแผนอะไรอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าพอเขาสบายๆหนูก็เลยสบายๆวิธีการเข้าหาแบบครอบครัวหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาหนูจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่เขามันก็เลยสบายอะค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ความกลัวและความกังวลจากที่เมื่อก่อนที่เธอเป็นคนที่กลัวและที่กังวลกับตัวนิกกี้มากตอนนี้มันลดน้อยลงยัง
แล้ว
หนูกลัวเหรอ
โอ้
เออ
โห
ไม่
เสียงสูง
เอางี้คือ เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าพี่นิกกี้เป็นคนที่มีข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางบ้านหนูก็จะกลัวกว่าหนูมากอันนี้ก็พูดตรงๆแต่สำหรับหนูก็อย่างที่เคยบอกไปคือเราจะรู้จักกันมันก็ต้องให้เวลาที่จะได้รู้จักตัวตนเขาไม่ใช่คนมาบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้
เออใช่ <laughs> อืม อืม
แล้วเราก็ตัดสินเขาแค่นั้น คือพอหนูรู้จักเขาหนูรู้สึกว่าหนูเห็นสิ่งดีๆจากตัวเขาเยอะอะค่ะแล้วณวันนี้ หนูก็ไม่ได้แบบอยากมานั่งคิดว่าเขาจะเป็นแบบไหนในอนาคตเหมือนมีความสุขทุกวันนะพี่
อืม
จ้ะ
ที่บ้านมีห้ามหรือว่ามีเตือนหรือว่ามีขออะไรบ้างไหมอย่างที่บอกว่าที่บ้านกลัวนิกกี้นิดนึงกับข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ขอแต่ว่าช่วงแรกๆคือช่วงแรกๆที่เขารู้ว่าเขาก็จะฮะ เป็นช็อกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ครอบครัวหนูจะไม่ได้ห้ามอะไรหนูอยู่แล้วค่ะเขาก็จะเหมือนให้หนูได้ไปเรียนรู้เองค่ะพี่
ถ้าเกิดหากนับระยะเวลาที่เราศึกษาดูใจกันมันประมาณเท่าไหร่แล้ว
ศึกษาดูใจเหรอคะ
ก็คือแบบเป็นเพื่อนกันมาเริ่มจะ
จนถึง
จริงๆ
เปลี่ยน
แบบ
ถ้าหนูเล่น6ฉากกับเขาว่า2 ปีแล้วนะเอ้ยใช่ป่าวะปีกว่าแต่ว่าเอามาแบบรู้สึกว่าเริ่มคุยจริงๆก็จะปีแล้วค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อน อ่า อ่า จะปีแล้วเนาะ
จะปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออ <laughs>
มันก็จะเขินๆเนาะ
เออ
เออ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เออ
แล้ว
คือคน
เอาอีกว่า
อ่ะ
อะไรคะ
ไม่ออกลายความเจ้าชู้เนาะ
ก็คือคนนี้แหละเนาะคือนิกกี้นี่แหละเนาะ
เออ
เราก็ต้องดูกันยาวๆแล้วพี่เนาะ
อืม
คือหนูรู้สึกว่าปกติเวลาหนูคุยกับใครอย่างเงี้ยหนูก็
อืม
ในชีวิตหนูค่อนข้างคุยยาวอยู่แล้ว
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติกับความสัมพันธ์เพื่อให้เราไม่ได้อยากเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกับทุกๆความสัมพันธ์หนูค่อนข้างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ก้อยรู้สึกยังไงเวลาแบบว่าหลายคนชมว่าหลังจากที่เธอกับนิกกี้คบกันเนี่ยเธอเป็นคนเปลี่ยนชีวิตนิกกี้มากไปพอสมควร
ค่ะ หนูว่าไม่มีใครเปลี่ยนใครได้คนนั้นต้องเปลี่ยนเองหนูว่าพี่นิกกี้เขาผ่านชีวิตมาไม่น้อยด้วยแล้วก็อาจจะเป็นความประจวบเหมาะที่อาจจะมาเจอเรานะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนเขาหนูว่าเขาอยากเปลี่ยนตัวเขาเองอาจจะจากหลายๆอย่างที่เขาเจอมาเขาเลือกของเขาเองค่ะ
อืม เออ
นี่
แต่เวลาเขาแบบคุยกับสาวๆหรือเล่นกับสาวๆเรามีแอบห่วงอะไรบ้างไหมถ่ายรายการ
เออไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงไหมคะ
ก็
เออ
หนูก็แซวยับเลย
เออ
<laughs> หนูก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกมันเป็นงานแล้วหนูก็เหมือนกัน
เออ
รายการหนูมันก็เป็นรายการแบบโอ๊ยน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันก็เลยมีความศีลเสมอกันอยู่
แซวกัน
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าเขาทำงานสุดทางของเขาหนูก็ต้องทำงานสุดทางของหนูมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม อ่า
ตอนนี้ได้ฉายานายหญิงขาหื่น
เออ
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับฉายานี้
เราก็ดีใจนะคะ
เออ
ได้ยิน
แต่ว่าคือครั้งแรกๆที่ได้ยินน่ะมันก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่พอเรารู้สึกว่าพี่นิกกี้เขามีแฟนคลับที่ชื่อขาหื่นของเขาอ่ะแล้วเขาค่อนข้างแบบน่ารักมากแล้วก็เหมือนแบบ
อืม อ๋อ
สนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปไหนหรือว่าไม่ว่าเราจะไปออกช่องอะไรเขาก็จะตามเราไปอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าทุกคนน่ารักแล้วก็ขอบคุณค่ะใช่
อืม
จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณครั บครับ
อินเสิร์ตก่อนลูก
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน insert จุ๊บ
ค่ะ
มันมีสร้อยกับสร้อยได้เลยวะ
<laughs> มีลูกสร้อย
เออ
ไป
ได้แล้วนะ ตลาดนั้นมาไง
ครับครับ เรียบ
อ้าวฝั่งนู้นก่อนจ้ะ
ได้ไหมคะจ้าจ้า